สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการเกษตรแสนสุขนะครับมื้อนี้ พากันมาซื้อนะครับกับน้องๆ มาซื้อของไปบริจาคน้ำท่วมนะครับอยู่พอดีไปแถวบ้านเรื่องใต้เรื่องบัวเนี่ยนะครับ พอดีมีโอกาสก็เลยมาซื้อของนะครับ ไปบริจาคสำหรับผู้ประสบภัยนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ รายการเกษตรแสนสุขเนี่ยนะครับสำหรับผู้ที่ ดูผ่าน Facebook นะครับก็สามารถกดติดตามได้ มุมข้างบนนะครับ ด้านขวา มันจะเขียนว่าเปิดแอปนะครับ กดเปิดแอปแล้วก็ กดติดตามได้ครับ นี่นะครับน้องๆนะครับ ที่ไป
เนี่ยพี่โอบอกว่า
ร่วมบริจาคนำกัน
เราต้องซื้อเหล้าซื้อเบียร์ให้
นี่นะครับ คุณโอนะครับผม คุณเอสโซ นี่ยัง ถ่ายรูปอยู่คนโอ้แล้วก็น้องเนียบนะครับ แล้วก็น้องนิชาครับ ที่จะไปนำกันนะครับ โอ้นี่ครับทางโลตัสนะครับ สาขาโกสุมนะครับ พอดีเฮาซื้อของไปบริจาคนะครับเพิ่นลดราคาให้พร้อมนะครับ
คอนเทนต์
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณโลตัสด้วยครับ ขอบคุณทางโลตัสแล้วก็ นี่นะครับน้องๆนะครับ คุณวีรพจน์นะครับ ผมหล่อเท่ smart ปราดเปรียว เสียอย่างเดียวเยี่ยวม่วงครับ อันนี้ลดจักเปอร์เซ็นต์ครับ
อันนี้มันสแกนจ่ายได้ไหม
ได้ค่ะไอตัวนี้ มันจะเป็นบางรายการไหมค่ะที่ลดราคา
อ๋อ
ค่ะตัวนี้จะลดหลายกว่าหมู่จ้ะจาก 190 บาทเหลือ180
ครับ
บาท
กำลังเดินทางไปจุดน้ำท่วมนะครับ แม่น้ำชีนะครับ เบิ่งระดับน้ำครับพี่น้อง ระดับน้ำขึ้นสูงครับนี่สีล้นแล้วครับ บางจุดก็คือล้นฝั่งไปแล้วครับ มาถึงจุดน้ำท่วมแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาของมาบริจาคนะครับ
มาเที่ยวหาดทรายทอง
เข้าไป ชึบ
อ๋อว่าท่านแบ่งของเลยบ่แบ่ง
นี่คือศูนย์บริจาคนะครับน้ำท่วมนะครับของบ้านโนนขอนถ้อยนะครับ
บ่ทันแล้วให้เพิ่นเฮ็ดเองเลยติ ให้เพิ่นเฮ็ดเองเลยติ สวัสดีครับ ว่าจิตมาของมาบริจาคน้ำท่วม
ที่โทรมาหาผมมันบ่ครับ
บ่ได้โทรครับมาส่วนตัวครับ
เนี่ย มาส่วนตัวมันบ่ครับ
ครับ
เอาตรงนี้เลยครับจัดรถให้เพิ่นได้เลยเพิ่นสิมาบริจาคของมอไซค์ไปจอดตรงนั้นเลยครับ มอไซค์คันนั้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่นะครับชาวบ้านที่เพิ่นน้ำท่วมนะครับเพิ่นขึ้นมากินข้าวอยู่นี่มา หลบภัยอยู่นี่นะครับหลบน้ำอยู่นี่ นี่เป็นสภาพน้ำท่วมนะครับ นี่คือทางเข้าบ้านเก่านะครับเพิ่นเฮ็ดคันกันน้ำไว้ นั่นนะครับ ท่วมเห็นข่าวก็เลยมาซอย
หลายจะ ยังคิดฮอดกัน
ครับผม
คิดเห็นลิตวนชาติเนาะยามน้ำท่วมยามนี้ล่ะคนเฮาได้เห็นกันเนาะ
<laughs>
พ้อกันก็ยามนี้ล่ะ
ไหนนะพ่อมาตามกำลังกับของมา
เออกันนั่นล่ะดีหมดละดีหมดละครับ
ให้กับอ้าย
น้ำท่วมนะครับก็อันตรายนะครับประสบภัยนำกันมา ลำบากนำกันหมดแล้วครับ ตามกำลังที่พวกผมมาสามารถมาช่วยพี่น้องเพิ่นได้นะครับ มีติดค้างอยู่ในหมู่บ้านบ่ครับที่เพิ่นบ่ออกมามีบ่ครับ
ออกมาเที่ยวเขาเที่ยวออกได้เหรอครับพี่น้องก็คือเอาใส่เรือประจำนี่เรือที่มาจอดนี่เวลานอนเขาไปพุ่นเนี่ย
อ๋อ ครับ อืม
เขาไปนอนในบ้านเนี่ย เวลานี่ย่ำเว้นนี่ออกมากินข้าวกินน้ำอยู่พี่ห้อมกันอยู่นี่ เวลาพี่น้องมาแจกของก็กินกันปันกันกินอยู่นี่คือแบ่งสรรปันส่วนไปแล้วครัวเรือนอยู่นี่ ย่ำมื้อแลงก็เอาของเฮียนไปเฮียนมานอนชั้นสอง
หมู่บ้านนี่จักหลังคาเรือนครับ
34ครับ
อ๋อ
34ครัวเรือนครับ เพราะว่า จังไดก็อยู่ทางในบ่ได้ยังเรียกแต่ว่าน้ำเริ่มเน่าเลยเด้ เหม็นบักคักเลย
อืม
น้ำเสียบักคักเลย
นาก็คือท่วมเบิดเลยบ่ครับ
หน้าท่วมหมดเลยครับ
บ้านคนนี่ท่วมบ่ครับท่วม
ท่วมเป็นบางหลัง บางหลังก็จะยกสูงกับบ่ท่วม
น้ำต้องกินเครื่อง
อยู่ถนนนี่ประมาณจักเมตรครับน้ำประมาณจักเซน
ถนนที่เขาเดินไปเนี่ย
ครับ
ก็ประมาณเกือบมิดหัว
ฮะถนนนี่บ่ครับ
ครับถนนคอนกรีตนี่ละเส้นนี้แล่นลงไปนี่ตรงนี้ถ้าบ่เอาดินมากัดไว้ก็คือเขาทะลักลงมานี่ มันทะลักตี 3ก็เอาผ้ากันเอาตัวต่ำมาเทดินใส่ พี่น้องอยู่นี่เดือดร้อน34คนเรือนครับ
ครับ
แต่ที่หน้าเขาบ้านได้อยู่นะครับ
นี่เอาเรือนี่แหละครับออกไปครับ
นี่ไปใส่
อันนี้ไปกับเขาบ้านมาได้ครับกลับไปอยู่บ่องจังสีกันนี่ อยู่ฝั่งนี้คือกัน
อ๋อเรือรอบบ้าน
อืม
เขาบ้านมาได้คือกัน
มันบ่กันกับยอพี่ว่ามัน
ไปแล้วครับมันไปแล้วนี่ยังขึ้นตี 3นี่เดี๋ยวมากันตี 3นี่น้ำไหลตามไปนี่แล้วเนี่ย
อ๋อนี่ดินมากัน อ๋อ
แมคโครต้องออกไปเคลื่อนที่ย่ำขึ้นไปจกดินแล้วเอารถดำมาใส่ย่ำขึ้น
อืม อืม
ขอบคุณหลายๆเลยพี่น้องที่มาซอยเหลือ
ครับผม <chuckles> ตามกำลังแหละครับ
ครับตามกำลังนั่นแหละคนเฮามันก็ตำนี่แหละคนเฮานิดเดียวขอกำลังใจแต่แค่เขาเจ้ามาซองมึงคือผมก็ดีใจเด้ ที่เลยพี่น้องมาซองเห็นก็ดีใจคือกัน
ก็นี่แหละครับน้ำใจคนไทยนำกันเนาะครับ
ของคนไทยนำกันแม่นเลย
ครับผม
คนไทยไม่ทิ้งกัน ขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆนี่แหละคนเฮาเนาะ
ครับ
เกิดมาร่วมโลกกันแล้วเห็นเวลาผู้อื่นเดือดร้อนยังเห็นคุณค่าของคนอยู่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ครับแซ่บบ่แม่ <laughs> ครับผมครับผมเอาเลยครับ ครับแม่ครับครับครับผม ครับผม <chuckles> ได้กินซุงวดแล้วแม่ ก็นี่แหละครับ อาหารการกินก็ตามสภาพอะนะครับภาวะน้ำท่วม ตามแล้วเด้อ ครับนะครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจมื้อนี้ครับ ก็ นี่แหละครับ ขอบคุณน้องๆนะครับทีมงาน ทั้งหลายนะครับ ทั้งรอทั้งสวย นี่ <laughs> ได้มาบริจาคนะครับ ของให้หมู่บ้านนี้ก็คือ
โนนขอนทอย
หมู่บ้านโนนขอนทอยนะครับ ที่ประสบภัยนะครับน้ำท่วมนะครับ ก็ มาตามกำลังนะครับ พอได้ดูแลกันเนาะครับ คนไทยนำกัน
โนนขอนทอยตำบลเลิงใต้
จังไดมื้อนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอิหยังคืบหน้าในเรื่องน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวสิมารายงานเรื่อยๆวันนี้สวัสดีครับ